สวัสดีครับผมชื่อ Tao Aegon ครับผมเป็นคนดีนะครับ
ยังไก่ยังไก่เวอร์
โอ้
ว่า
นี่ไง นี่ นี่ไง นี่
โอ้ย รัวรัว อ๋อ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าเลย
ใครสอนมึงขับรถ
เฮ้ย ไอ คาคิไง
อะไรนะ
อ๋อ Baji ไง
อะไรของมึง ประเทศดูเงียบๆเนาะ เฮ้ย ไอสัตว์ ไอเต๋า